สวัสดีค่ะวันนี้จะมา present นะคะ เกี่ยวกับ สารละลาย copper two sulfate แล้วก็สารละลาย zinc sulfate นะคะ
ที่ทำปฏิกิริยากับ
ที่ทำปฏิกิริยากับ โลหะสังกะสี แล้วก็โลหะทองแดงนะคะ อันนี้โลหะสังกะสีกับ copper two sulfate นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่า โลหะสังกะสีมีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอน กันใน copper two sulfate นะคะ โดยการเอา อิเล็กตรอนของโลหะสังกะสีออกและนำโลหะของทองแดงเข้ามาค่ะ
เข้าไป
อันนี้ เป็นโลหะทองแดงนะคะ ไม่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ความไม่มีเราก็เกิดแล้วกัน
เพราะไม่มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอน มีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยค่ะ เลยไม่เกิด
อืมเลยไม่เก่ง
ขึ้นมา อันนี้ก็ ไม่เกิดการเปลี่ยน